กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมมาสกิกันอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน map Stand Awakening กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แน่นอนเรามาอยู่ในซีรีส์สอนทำบัคอีกแล้ว เราอยู่กับตัวที่มีชื่อว่า Shadow The World นะคุณผู้ชมครับ Stand บักเรามาอยู่กับ Shadow The World นะคุณผู้ชมก็เราอยู่กันในเซิร์ฟรวมอีกแล้วนะคุณผู้ชม พี่ก็ขี้เกียจเข้าเซิร์ฟวีแล้วแหละ มาทำในเซิร์ฟรวมแม่ช่างแม่งมึงเลยนะ <laughs> อ้าวเชี่ยอ้าวเรียบร้อยไอเชี่ย bug เลย <laughs> คุณผู้ชมครับ bug ไปแล้วอ้าวนี่ใครอีกเนี่ย ถ้ามันมืดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใน map มันยังอยู่ในช่วงมืดนะคุณผู้ชมหรือกลางคืนนั่นเองก็ เอ่อรู้สึกว่าผมจะเห็นหลายคนมีปัญหาเรื่องนี้มากเลยนะคุณผู้ชมเรื่องปามีดของเอ่อ Shadow The World เนี่ยมันปามีดไม่ออกใช่ไหม ไอ้อันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะมาตอบให้นะว่าทำไมมันถึงปามีดไม่ออก คือว่ามันจะมีช่วงเวลา cooldown อยู่นะคุณผู้ชม ตอนที่เรากดหยุดเวลาเราต้องรอประมาณวิหนึ่งนะคุณผู้ชมหรือครึ่งหนึ่งของการหยุดเวลาของเราเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะ เนี่ยเออมันต้องรอประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม มันจะหยุดเวลาได้ประมาณสองวิแล้วเราต้องรอประมาณวิหนึ่งเราถึงจะปามีดได้นะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็หายสงสัยหรือยังครับ บางคนเขาแบบเออไอ้เหี้ยไม่รู้นะแม่งปา Shadow The World มันปามีดยังไงไอ้บางคนเขาก็ไม่รู้ไง คือแบบเล่นมาเออหยุดเวลากด Q หยุดเวลากด Q เนี่ยไอ้เหี้ยมันปาไม่ได้ <laughs> คือเราอย่าไปทำนะคุณผู้ชมครับ คือแบบเราหยุดเวลาปุ๊บเรากด Q เลยอะกดปามีดเลยอะเราอย่าไปทำนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะ bug มันจะแบบเอ่อมีดไม่ มีดไม่โหลดออกมานะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ขึ้น damage ไม่มีไม่เป็นอะไรเลยนะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวหลายคนที่เป็นก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะ เนี่ยเออ มีดมันก็จะไม่ออกนะคุณผู้ชมครับเราต้องหยุดเวลาไปก่อนสักประมาณวิหนึ่งแล้วเราก็กด Q ตามไปเลยนะคุณผู้ชม เรามาคุยกันเรื่องบักกันต่อนะคุณผู้ชมครับ เออ เรายังไม่ <laughs> เรายังไม่จบ อ่ะ ก็วิธีการบัก Shadow The World นะคุณผู้ชมครับ เราจะต้องทำการหยุดเวลาก่อนนะ หยุดเวลาแล้วเราต้องทำการดูดเลือดแล้วกดตัว X นะคุณผู้ชมครับ หรือการป้องกันของ Stand นั่นเองนะ เราต้องกดเร็วๆหน่อยนะ ถ้าจะบักอ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนให้ดูกันเลยดีกว่า อ้าว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ Shadow the World หรือเปล่านะ ทุก เอ็น พี ซี เลยที่ผมเดินไปบางครั้งอ่ะ พอใช้ Shadow the World แล้วมันจะล้มมั้งนะคุณผู้ชมครับ ไม่แน่ใจเพราะเป็นเพราะ Stand ตัวนี้หรือว่าเป็นเพราะบักนะคุณผู้ชมครับ ตรงนั้นเหมือนจะมีคนนะคนดูครับ ขอไปลองทดสอบบักหน่อยแล้วกันเผื่อบางทีอาจจะโดนแบนอีกสักรหัสก็ไม่รู้สินะคุณผู้ชมครับ <laughs> โอ้ มีแซนด้วยนะคนดู ลองหาไปเรื่อยๆอ่ะมีตัวไหนยังอยู่มั่งเนี่ย เราจะทำบัค Shadow ให้มันง่ายๆนะคนดูครับผมแนะนำให้หา เอ็น พี ซี ที่มันยืนอยู่นะอ่าเจอแล้ว อ่าไปกันเลยไปกันเลยเอาเปียงเขาให้อ่ะไปไป ทำไมต้องเป็น เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่เพราะว่า skill ดูดเลือดมันจะใช้ใช้ได้ต่อเมื่อศัตรูหรือ enemy ที่ยืนอยู่เท่านั้นนะคุณผู้ชมตัวไหนที่มันนอนอยู่มันจะกดไม่โดนนะ หรือว่าเอ่อตัวไหนที่มันนอนอยู่จะต้องเป็นแนวนอนขวางนะคุณผู้ชมแบบว่าเอาแขนไว้พื้นข้างหนึ่งเอาแขนไว้บนฟ้าข้างหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชมแต่ถ้านอนเรียบลงไปเลยก็จะไม่สามารถกดโดนนะโอเคเรา ต้องมาหยุดเวลาก่อนนะคุณผู้ชมหลังจากเราหยุดเวลาให้เราทำการกดตัว B นะคุณผู้ชม skill ดูดเลือดนั่นเองแล้วพอเรากดดูดเลือดเสร็จให้เรารีบกดตัว X นะคุณผู้ชมครับมันก็จะเป็นการทำบั๊กเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าการจะทำบั๊กนั้นเราต้องทำในตอนที่เวลาเราหยุดเดินอยู่เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับก็ใครที่เข้าใจแล้วดูต่อไปด้วยนะ นี่อ่าเจ้าก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับส่วนอ่าถ้าถามว่าทำไมมันกระตุกก็เพราะว่าเอ่อมือถือนะคุณผู้ชมครับมือถือแม่งกาก <laughs> หยอกหยอกก็แอมมือถือทุกคนก็อาจจะกระตุกแบบนี้นะคุณผู้ชมครับเพราะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาเราหยุดเวลาแล้วกด skill อะไรนี่กด skill อะไรนี่แหละแล้วเราซูมหน้าจอ ไปใกล้ๆอ่ะมันก็ มันก็จะ lag แบบนี้นะคุณผู้ชมครับก็ตามนี้แหละ หลังจากที่เราทำ bug เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมอ่า bug ที่ผมบอกนะคุณผู้ชมครับให้เรากด skill อะไรก็ได้เลยไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดา skill E หรือ skill R นะคุณผู้ชมครับแต่ว่า แต่ว่าต้องเป็น skill ที่ Stand เราเป็นอ่าตัวทำ damage นะคุณผู้ชมครับ อ่าเหมือนพี่ตีธรรมดาแบบนี้อ่ามันก็จะหายไปแล้วนะคุณผู้ชมครับนี่นี่ก็คือการทำบัค Shadow The World นะคุณผู้ชมครับก็พี่เอามาทำให้แทนคลิปเก่าเพราะว่าคลิปเก่ามันเก่ามันก็แค่ทำลงไปเล่นๆนะคุณผู้ชมครับไม่ได้ทำจริงจังอะไรแต่ส่วนคลิปนี้ก็มาทำแบบจริงจังนะมาสอนแบบจริงจังก็ถ้ารหัสนี้โดนแบนอีกก็ไม่ต้องสืบนะพี่ ก็เพราะว่ากูโดนบัก กูโดนเพราะบักเออไม่ต้องสืบส่วนเรื่องเสียใจไหมก็ไม่เสียใจ Stand ที่มีก็ไม่เสียดายนะคุณผู้ชมครับพี่เล่นเอาสนุกนะไม่ได้เล่นเอาเครียดเออเล่นเอาสนุก ก็คลิปนี้มีสองอย่างนี้แหละที่จะมาบอกนะคุณผู้ชมครับ ก็อย่างแรกก็คือวิธีการปามีดนั่นเองใครที่ดูแล้ว แบบอ๋อมันต้องปามีดอย่างนี้ก็ ก็ดีใจด้วยนะคุณผู้ชมครับส่วนใครที่รู้แล้วก็ดีแล้วเออแบบ ไอ้เหี้ยจะได้ไม่ต้องแบบสงสัยเอ้ยพี่แม่งทำไมบางที Shadow The World มันกดหยุดเวลามันปามีดไม่ได้ครับมึงต้องหยุดเวลาแล้วก็ต้องรอนะคุณผู้ชมครับมันไม่สามารถปามีดได้ทันทีเลยนะมันก็แบบอารมณ์คล้ายๆให้เราหยุดเวลาแล้วก็กดต่อยได้หนึ่งครั้งนะแล้วก็ค่อยปามีดนะเป็นการทำ damage ที่แบบเออได้ perfect มากขึ้นนะคุณผู้ชมครับ ก็ ถึงพี่จะบอกว่าหยุดเวลาได้แค่สองวิแต่ถ้าในเซิร์ฟรวมมันก็อาจจะหน่วงหน่วงจะถึงได้สี่ถึงห้าวิแล้วก็มันยังมี bug อีกนะคุณผู้ชมครับ bug skill Y นะคุณผู้ชม skill Y คือ skill อะไร skill ที่ว่าใช้สายเลือดอ่าเป็นการโจมตีนะคุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่สายเลือดเส้นเลือด ถ้าเราอ่า อยู่ในเซิร์ฟที่มันหน่วงอ่ะหน่วงมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับ การที่เราจะทำเอ่อ damage หลาย hit โดยใช้ skill เดียวได้ skill Y เป็น skill ที่มีคำตอบมากที่สุดนะคุณผู้ชมครับ มันเป็น skill ที่ถ้าเซิร์ฟหน่วงมากๆ มันจะทำ damage หลายฮิต แบบ เออมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับปามีดชุดเดียวเลยนะคุณผู้ชมครับ มันจะทำ damage หลายฮิตสุดๆไปเลยนะ เราใช้ skill เนี่ย เออทำใส่ศัตรูเออ เออ กูว่ามันยังทำได้นั่นแหละนะ <laughs> ก็ใครที่ดูไม่ทันเมื่อกี้นะคุณผู้ชมครับ มันทำ damage ไปมา ไปประมาณสามถึงเออสองถึงสามฮิตนะคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่ อันนี้คือหนึ่งฮิตนะคุณผู้ชมครับ ก็เมื่อกี้อาจจะเห็นได้ถึงสองถึงสามฮิตนะคุณผู้ชมที่ตัวบางๆอย่าง Shadow The World โดนด้วยกันเองอะที่ไม่ได้ทำ bug นะ แล้วก็ Made in Heaven อะไรพวกเนี้ย มันโดน skill เดียวตายเลยนะคุณผู้ชมครับ ก็พี่เคยทำมาแล้ว เออ เคยทำใส่น้องๆเข้ามาเล่นกับพี่นี่แหละ แล้วก็แม่งตายเลยนะคุณผู้ชมครับ ก็ อาร์ ไอ พี ให้แก่น้องๆคนนั้นด้วย <laughs> โอเคเรามาดูการปามีดอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ ให้เราทำการหยุดเวลาก่อนนะ เออ แล้วก็รอประมาณวิหนึ่ง แล้วค่อยปามีดไปนะคุณผู้ชมครับ นะ มันมันก็จะออกไปแล้วเนี่ย เออ คือ บางครั้งอ่ะ เออ บางคนเขาแบบ กดหยุดเวลาแล้วใช่ไหมมันก็จะหน่วงแล้วก็ค้างแบบนั้นแบบที่ผมดูเมื่อกี้เออ แต่ถ้าเราใช้จนชินแล้วอ่ะ เราก็จะรู้เลยเว้ยว่าไม่จำเป็นต้องรอว่า เออ ให้ไอ้ภาพสีเทาให้ภาพหน้าจอเราอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นสีเทาก่อนแล้วค่อยรอแบบเนี้ย เราไม่จำเป็นเลยคุณผู้ชมแค่เรากด skill ให้รู้ว่าเออ skill เราอะกดใช้ไปแล้ว มันก็เหมือนเออแบบเราเล่นมือถือแล้วเราหน่วงอะแต่คนในคอมมาดูเรา มันก็เหมือนหยุดเวลาไปแล้วอะเออคุณผู้ชมครับ แค่แอนิเมชันในมือถืออะมันจะช้ากว่านะคุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะ อ่า ก็ตามนี้นะคุณผู้ชมครับ แล้วก็เออพี่เคยพูดไว้ไม่รู้ part ไหนแหละคุณผู้ชมครับ ไอ้ skill เอ่อ E เออไอ้ skill E skill R เนี่ย เอ่อทำไมมันต้องเป็นหน้าจอสีเทา พี่เคยสงสัยอยู่ใช่ไหมเออสุดท้ายพี่ก็ได้รู้คำตอบแล้วแหละ หรือว่าพี่เคยพูดไปแล้ว อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวพี่มาพูดให้ฟังนะ ทำไมเอ่อตอนใช้ skill E กับ skill R เนี่ย มันต้องเป็นหน้าจอสีเทานะคุณผู้ชมครับ ที่จริงมันควรจะเป็น skill ที่ว่าหยุดเวลาแล้วก็ต่อยไปนะคุณผู้ชม เพราะว่า Shadow The World เป็น Stand ที่ไม่สามารถออกมาจากร่างกายได้ถ้าไม่อยู่ในโลกที่หยุดเวลานะคุณผู้ชมครับ ก็เท่าที่พี่รู้ในมังงะกับอนิเมะก็จะประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม ภาคที่โจทาโร่ เอ้ยไม่ใช่สิภาคที่โจเซฟสู้กับดีโอนะคุณผู้ชมครับ ก็ Stand มันต้องทำการหยุดเวลาก่อนแล้วถึงจะออกมา แต่ว่าไม่ได้ออกมาแบบเต็มตัวนะคุณผู้ชมครับ ออกมาประมาณหัวถึงเอวนะ พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสีมันเหมือนตัวในเกมหรือเปล่า พี่ก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะเออพี่ดูจบไปไม่รู้กี่ปีแล้วแหละ ประมาณปีสองปีได้แล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็ อาจจะลืมๆกันมั่งนะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมครับ เอ่อตัวนี้ก็ยังเท่เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก็ตามนั้นแหละ ราคามันตกแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าของมันหาได้แล้ว แล้วก็หาง่ายด้วยนะ บางคนแบบเออไม่ค่อยได้หาใช่ไหมมันก็จะหายากนิดหน่อยนะ แต่ว่าราคามันก็ถูกมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับ ช่วงเนี้ย คือพี่ก็ซื้อมาเหมือนกันนะไอตัวเนี้ยเออ แต่ราคาก็ราวๆไม่ถึงห้าสิบนะคุณผู้ชมครับ บางคนก็อาจจะไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำนะพี่ก็ซื้อมาไม่ถึงสามสิบนะคุณผู้ชมครับ ก็ใครที่มีตังอยากได้ Stand นี้ก็ลองหาตามกลุ่มดูนะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันว่าถ้าครบ หนึ่งพัน sub เดี๋ยวพี่จะแจก Stand นะคุณผู้ชมครับ ส่วน Stand ที่จะแจกก็จะรวมๆกันนะคุณผู้ชมว่ามี Stand ไหนที่น่าสนใจพี่ก็จะแจกแจกไปนะเออเดี๋ยวพี่ก็จะทำงานหาตังค์ซื้อ Stand สะสมไว้สักในคลัง เอ่อชนิดละสิบตัวอะไรประมาณนี้นะคนดูครับก็จะเอามาแจกนะถ้า หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่นะตั้งหน้าตั้งตารอได้ส่วนการจะแจกก็แจกในชุมชนของ YouTube นี่แหละนะคุณผู้ชมครับพี่ก็จะทิ้งลิงก์เอ่อ วี ไอ พี ไว้แล้วก็เข้าไปรอน้องๆนะ ก็ใครเข้ามาแล้วก็สามารถเลือก Stand ได้นะคุณผู้ชมครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่เลือกก็ได้ก็แบบบางคนก็อาจจะให้ให้ตัวนั้นไปก็อยู่ที่ดวงคนคนนั้นแล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวเป็นพิเศษเลยนะเพื่อพี่ก็พูดมากนิดหน่อย <laughs> ไปละบ๊ายบายขอให้โชคดีกับทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ โอเค ไปละ
Can't stand it, I fucking had it. I'm about to blow. 'Cause it's war.